อันนี้ก็หมดแล้วเหมือนกัน
อะไรใครเป็นอะไรกันใครดราม่าอะไรกันนี่
แต่ว่าอะไรนี่
สวัสดีครับบอสบิ๊กดูหน้าอืมแต่ไม่สดใสตอนอยู่กับ อืมดูหน้าใสทั้งตัวมีสัก อะไรโอ้ย จักอหย่างดอก
แปลว่ายัง
สดใสอหย่างบุรุบอ่านอ่านมาเข้าใจเพิ่นบอกอหย่างบุรุ อยากเบาอะไรเพิ่นอยากเบาอะไรเพิ่นอยากเข้ามินอะไร
พิมพ์มาใหม่ค่ะพิมพ์ดีๆพิมพ์ดีๆพิมพ์มาใหม่
เขาไม่ยอมบอก
หมายถึงว่าเพิ่นชมบอกหรือเพิ่นด่า อ่านแล้วงงมากเลยคุณแม่
ตอนนี้ดูเป็นเด็กน้อยหรือเปล่าไม่มีแบบ ดูบ๊อบพุ่มฐานนั่นสิเตะดูเรียนเรียนหัวหัวแต่
ดีแล้วล่ะยายเฒ่าหลาย
เดี๋ยวกระเท่าจ้ารอแป๊บ
ให้ใส่ชีวิตแน่
บอ มือไหนพี่เดียวบอแต่งให้มือนั่นล่ะ
หนึ่งเถาวันที่
พูดทานเลย
เหมือนแต่งเหมือนแต่งเองคือนั่นล่ะโลด
ถ้ามันอยากมักเถ่ามักหยังเนาะ
ให้ไปรุ่นแน่ ให้ใส่ให้ใส่ชีวิตแน่ให้ตอนนี้ได้ใส่แล้วล่ะ ยามใด <laughs> ตื่นขึ้นมา จักสิไปใส่พี่น้องเอ้ยศาสนามันนางดักอยู่ข้างล่างล่ะ
มองข้างล่าง
พี่เดี่ยวมานั่งดักบอสตลอด
เอา
จับผิดแต่เฮาอยู่หั่นพี่น้องแต่เฮาสิติงคิงไปใส่กับบ่ได้ ก็เลยบ่กือบริคารไปใส่ดอก
มองข้างล่าง จับผิดหมดนั่นแหละ
แต่มันยังลอยไปคือเอาที
พี่น้ำไม่เอาใช่ไหม
จับผิดทั้งค่ายนั่นแหละเห็นหมด
ทางค่ายเลยเหรอ
ซ้อมมึงอยู่เด้อมองตรง มองข้างล่าง เจ็บให้ลองโอยนะคะ นิดนึงค่ะ มองข้างล่างค่ะอย่าเพิ่งมองกล้อง โอเค แตะเบาๆพอแตะเบาๆพอ
มาถามลีนา ไลฟ์ฟรียามใดหยุ่มกันอย่างนั้น อ่าพี่น้องคือ กลุ่มปิดรอบที่ อี พี สิบสี่ นี้นะครับคือมันจะพิเศษมาก พี่น้องสิได้เบิ่งรอบ special หนึ่งวันที่ยี่สิบสี่แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ด เป็นอะไรนะศูนย์อะไรนะ อย่างเหรอ
ละคร
ซื้ออย่างก็อย่างศูนย์ ชนทยาสุนทรีบอก
ซื้ออย่างก็กี้
สนธยาอะไรไม่รู้
ชนทยาพาเพลิน
มองข้างล่าง
สนธยาสุมาลี
สนธยาสุมาลี เอฟซีบุญเนี่ยมันเหม็นปวดอย่างบัว พอเศร้าเหม็นเศร้าอย่าง
ไหนใครป่วน ไหนดูซิใครป่วน ชอบมากไหน
คนเก่าที่เขาดันเมียนได้เสร็จเหรอ กูบ่มีท่อง
อ๋อแต่ก่อนใส่ทองไงนี่ไม่ใส่ทองมันแบบ
อย่าง ทองก็มีเหมือนเดิม ทองทองก็มีฮึกก็ได้ล่ะ
มันดูบ่ภูมิฐานบ่มีสง่าราศี
ทองกับคนเบิดอยู่ฉันซื้อเองทุกบาทแม่
หมายถึงว่าบ่ใส่มันบ่
ฉันมีฉันมาใส่อยู่ธนาคาร
บ่คือในห้างบ่คือ บ่คือ
ท่องเสียละสามบาทฉันก็มีแต่ฉันมาใส่
บ่คือเจ้าของค่ายเพลง
ท่องเสียละสามบาทก็มีอยู่ อีกูไปหอป้ามันนั่นนะเท่าไรกูเว้าดู
ผู้ใดเป็นอย่างมันบอกมาแล้วเนี่ย <laughs> มาแต่งข้างนอกแล้วผู้ใดเป็นอย่างก่อน
บ่เขาว่ากูบ่บ่บ่ภูมิฐานบ่มีเงินบ่มีหยังแหม่
ผู้ใดเป็นอย่างคะ แต่งหน้าผู้ใดละมือนี่
บ่มีศักดิ์ศรีแบบบ่ได้ใส่ทองหยองทองหยัง
มึงก็มานั่งแต่งยังหลังกูอยู่ล่ะ
ทำไมเราทุกคนต้องไปตัดสินกันที่ภายนอกด้วยล่ะคะ
เออ
การการที่เราดูกันที่ภายนอกมันไม่ได้บ่งบอกว่าคนคนนั้นเป็นคนยังไงนะคะ ใส่ทองท่วมหัวก็ไม่ได้แปลว่าเราจะแบบเป็นคนดี ไปวัดก็ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนดี
ใช่
ใส่ทองก็ไม่ได้แปลว่าทองจริง
โอ้
เอา
บ้า
บอบบี้บอบบี้ไหม
บอบบี้มาเร็ว
คนเราจะพูดอะไรไม่ควรทำให้ดูที่การกระทำค่ะ ดูที่การกระทำแล้วก็ผลลัพธ์
บอดอกเห็นเขาแต่งไม่รุ่นไม่หยังอยากอยากให้อยากให้แท้เถ่าไหม
เออกันนั่นล่ะ
ใครสิอยากเถ่าคือเธออย่าลอน เห็ดสืบๆอยู่ไม่ไง
ไม้มันก็จะมีวันที่แบบว่าภูมิฐานอยู่วันที่เราไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างนี
ภูมิฐานก็มีสูตรก็มีใครอยากเถ่าเขาเมี่ยนก่อนกับเชิญฉันพันธพร้อม
้
ฉันจะเป็นนุ่มไปนา ฉันเพิ่งยิบซีจ้า
ก็สิไม่เฒ่าเลี้ยวหลาย
กระตามห้างนั่นล่ะ
แต่เจ้ายังอยากหนุ่มอยากสาวโอ้ยสู
ความปลอดภัยไม่ต้องห่วงฉันไปรับลูกนี่ลูกฉันนั่งก็เนี่ยต้องรัดเข็มขัดทุกครั้ง ไม่ต้องห่วงถ้าใครติดตามน่ะนาริตะไปกับพ่อบิ๊กต้องรัดเข็มขัดทุกครั้ง ต้องมีคาซีทต้องมีอย่างคอยเนี่ยเป็นคนบุญบ้านเอาคาซีทแห่งการครับรังเราก็ลูกเนี่ยคอยบ่ยอมเลยเด้ เอาขึ้นมาหอดเรื่องนี้
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
เราขึ้นมาหอดเรื่อง
ข้ามเกินไปบ่บ่ได้เกี่ยวกับความปลอดภัย
เข็มขัด บ่แม่นเขาจะเอาเมียนมาแม่
อ๋อติ
จะมาหอดคาซีกูอย่างงอยู่ โอ้ย
หลับตานะคะจุดสำคัญนะคะช่วงนี้
ท้องกับมีอยู่ยายบ่ใส่เก็บไว้ตะขายย้ำถูก ก็ถือบ่ได้ขายดอกบ่ถูกจักเทื่อบ่ขยันอยู่เฮ็ดงานซุมื้ออยู่ แต่อาจจะบ่ได้ร่ำบังมีคือตะกี้ดอก หาใหม่อยู่ เงินละลายก็เห็นมันแล้วล่ะเห็นแต่ซื้อจับบ่ได้
อะไรนี่
เอา เอา เพิ่นว่าเขาบ่ภูมิฐานเขาก็บอกแล้วเนาะ
โอ้ย
ลอยเขาบ่เนี่ย
ไม่มันแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลไงบางคนที่เขาใส่เพราะว่าเขามีความชอบ
เงินร้อยล้านน่ะเห็นมาแล้ว เห็นมาแล้วหามาแล้วแต่จับไม่ได้ต้องไม่ได้ เห็นเบิดละลาคุณแม่บ่ต้องบอกดอก อีหลีเห็นแล้วเงินร้อยล้านน่ะเห็นเป็นตัวตัวเลย เห็นเป็นเลขแม่นแต่ว่าจับบ่ได้
ตัวสดๆเต็ม
บ่มีสิทธิ์
อืมนะทุกวันนี้แต่งตัวหล่อแล้ว
แต่ว่าก็ต้องได้อยู่กันล่ะเอามาเขียนคิวเร็วคิวที่สองมันสิประธานมันสามสี่แล้ว
นั่นนะ
ผมมันได้เฮ็ดอยู่ ว่าบ่เฮ็ดผมก็ยังเปลี่ยนของเก่าอยู่ที่
บอบบี้ กลัวอะไร
ชีวิตจริงยิ่งกว่านิยาย
เท่ากันบ่นี่
เป็นคุณเป็นคุณชายก็เป็นคนขับรถได้ ตกไป
ก็เพิ่งกลับนี่ก็เพิ่งกลับรถนี่
ตกกับเป็นคุณชายใช้เงินไปแล้วสามสี่แสนนะ
เออ ป๊าด
ทุกวันนี้ล่ะ
พันหนึ่งกับคิดแล้วอีก
เจิดแล้วกูเก่งเจิดแล้วล่ะ
หัว มันตีหรือตุ่นมันตีหรือตุ่นคืออย่างนี้ ซูมือนี่สีใส่เงินแต่ละร้อยหนึ่งก็ยังยอมเอานาตีว่าคือกูคือตุ่นมึงแค่บีว่าสั้นเอาคนทำเหมือนกันสินาตีมึงเบิ่งเอามึงก็ยังเคยมีเงินเป็นล้านเป็นแสนอยู่กูก็คือมึง
โกน
<laughs> คนเล่ามันก็มีแบบนี้ล่ะ
มีขึ้นแล้วก็มีลงแล้วก็มีขึ้น
พลาดแล้ว คิวมันก็เป็นหัวแข็งๆมองฟังนี่
เขาจะบอกอะไร
ไม่เอาพิมพ์น้ำให้นะ
เมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะเมื่อวานใครได้อยู่ในกลุ่มปิดบ้างเป็นยังไงบ้าง
ดูสิ
คอนเสิร์ตเรารูปแบบใหม่
ขอฝั่งนี้อีกนิดนึงนะคะ
ขอรีวิวได้ไหมล่ะ
สนุก
เอา อันนั้นตีได้ฟังอยู่บอกขึ้นนอนหลับอยู่
<laughs> บอก ก็ฟังนะฝันเอาไง
คือขาวเถอะ
อันไหน
ในรูปน่ะ
อันนั้นไฟสตูไง
ไม่อันนี้
ได้ไหม
นั่นแหละไฟสตูโอ้
ขาว ขาวเกิน
ไม่แต่ว่ามันมันแต่งหน้าด้วยไงตอนเช้าอืมช่างเขาช่างเขาแต่งดี
แต่งหน้าอยู่คน ใครแต่งนี่
กี่หมื่นแล้วน่ะ กี่หมื่นไลค์แล้ว
หกสิบสี่
หกสิบฮะ
เพจไหม
หมูลงบอก หมูลงบอก หกสิบสี่
ไม่ต้องกังวลหรอก
ทำในเฟซละห้าพัน
มีงานอยู่ ทำธุรกิจอยู่ขายของออนไลน์อยู่ ของออนไลน์เนี่ยขายเองนะขายมาแต่แรกเลยไม่มีไม่ได้มีใครสอนแม่มัดขายของออนไลน์น่ะแม่มัดเป็นคนสอนเป็นคนให้โอกาส ธุรกิจก็มีอยู่แม่มัดเขาไม่ทิ้งอยู่แล้วมีกาแฟขายน่ะตั้งแต่เขาอยู่เมืองไทยนู่น อืมทำคนเดียวตั้งเป็นคน
โอ้ย
เย็น
คิดคนเดียวเลยเรื่องขายกาแฟน่ะ
กูเรียกเปล่า
กาแฟในตาน่ะ มีแต่มีแต่
ตะปูตะปูอะดู
มีแต่มีแต่คนมีแต่คนห้ามฉันเด้
เออ
ตอนฉันจะขายอัน มาร์คมาร์คในตาคือกัน ตะกี้ฉันขายมาร์กเนาะถึงมีเงินเป็น เท่าใดประจักล้านหกเจ็ดล้านผุนขายตะกี้นั่น
ใครพรีเซนเตอร์คนแรกบอกสิ
จาก นี่เด้พี่ตื่นคนแรกมึงก็เห็นอยู่ ตะกี้น่ะไม่มีใครเห็นแล้วกูการเฮ็ดแบรนด์นั่นยานขาดทุนกูลงทุนกูก็ได้
บาส พรีเซนเตอร์ พรีเซนเตอร์ดึกดำบรรพ์เลยเหรอเนี่ย
ใช่
ใช่
พรีเซนเตอร์
นาตี้หาเงินได้เป็นสิบสิบล้านนะ
พรีเซนเตอร์แต่มาคนแรก
ใช่แล้วก็เจ๊งไปแล้วตอนนั้นน่ะพรีเซนเตอร์ตัวนี้เจ้านี้เจ๊งไปแล้ว สินค้าก็หายไปเลย
ไปกับไปความพรีเซนเตอร์เลย
ไม่ต้องห่วงดอกมีธุรกิจอยู่
ไปพร้อมพรีเซนเตอร์เลยบอก
มีเวลาผู้ใหญ่เพิ่นดูแลอยู่ ต้องไปหน่วยบริจะมีภูมิฐาน
เอาปะล่ะ
ไปเข้าไปอย่างไรสิแม่
แมน
ลงพุ่งไปทันเนี่ย
ได้อยู่ลงแล้ว
แขวเลียงแขวเลียงสิแม่
พากระเป๋ามาเวลาพาไปวิ่ง
อ๋อ
อะไรอะไรคือภูมิฐานก่อน
เฮียได้เลยไม่ใช่ได้กระเป๋า
ภูมิฐานมาตั้งเงินติดธนาคารนั่นนะที่ไปคิด
ภูมิฐานนี่ก็แปลว่ามีความน่าเชื่อถือมันบอกแบบการละเทศะหรือไง
ภูมิฐานของคนบางคนอาจจะเข้าใจไม่เหมือนกันกับเรา
ภูมิฐาน
หลับตา
แต่ว่าตอนนี้ภูมิฐานหรือยังนี่
หืม
ภูมิอยู่นะนี่
มันมันภูหมกหลงแล้วตอนนี้
ตรงนี้
กูหามึง
มันอยู่ที่ mindset มากกว่า
ว้าว
ทัศนคตินั่นนู่นนี่
บางคนอ่ะ บางคนอ่ะแต่งตัวดีมากแบบดูดีมากเลยนะภูมิฐานมากเลยนะแต่พอมานั่งคุยด้วยแล้วแบบ
บ่เป็นตะเบาน้ำสิ
แม้นอาจจะคน
เขา
บางคนเราตัดสินที่ภายนอกไม่ได้นะบางคนแบบเขาแบบไม่ได้ไม่ได้แต่งตัวเลยแต่เราไปนั่งฟังเขาพูดแบบเออเขาพูดแล้วแบบ
ใช่
น่าคบอย่างเช่นพี่เบนอย่างเงี้ยเห็นไหม
อืมเห็นเบนซ์สกปรกโสมมอย่างเงี้ยเวลาบอกมากับเออก็เป็นตะฟังมันบ่ล่ะ
พี่เบนแล้ว พี่เบนแล้วเป็นคนมามาแต่งตัวแต่ว่าแต่ว่าก็ได้ไอเดีย
มัน มันด่านิดนึง
เห็นไหมชมก่อน
อะไรหลายๆอย่างจากพี่เบน
บอกแล้วมึงรู้หรือยังว่าใครเป็นคนสอนกู
เออ
ไม่แต่ว่าก็ได้ไอเดียหลายๆอย่างจากพี่เบนนะ
ชมก่อนแล้วค่อยด่า
คือบอกว่าควายคือเก็บเหรอวะ
ชมก่อนค่อยด่า
พี่เที่ยวเราดีเด้เราบอกเราสอน แต่ว่าเราปัญหาบันยัง
ให้บ่ดีสิ ก็ให้บ่ดีมึง
นัตตี้ไปอาบน้ำ
ให้บางได
ให้อาบ
มันกุย
อาบมาแล้ว
ไอ้เหร
เอาความกันในยูรีสอร์ทกับบอสอาบก่อนบอส
อืม
บอสอาบสามรอบล่ะ
อุ้ยอ่านมาแล้วพะนะ
บอสทำงานวันนี้ไม่ได้ทำงาน
บ่อาบกับไปล้างตีนก่อนพี่ต้องเท่าพร้อม อีหลี
ใส่รองเท้าใส่รองเท้า
ไป
จะเรื่องของใจ
ใส่รองเท้าแตะก็ได้
เจ้าของยังบ่ยาก
นัตตี้มันไก่มันจะทำเจ้าขอบหนึ่งชั่วโมงครบหนึ่งมันเหรอดิถุงเท้ามึงน่ะ
เดี๋ยวเรากลับขอนแก่นแล้ว
สองทุ่มครึ่งแล้วโอ้ย
ยังมานอนนี่เฮาดมเด้อ
มันดมเขาเอง
ไปหอดขอนแก่นกับซีเมนต์อาบอีบ่มันเป็นรับบอก